สวัสดีค่ะ
ฉันจะพาทุกคนย้อนกลับไปเป็นหนังหน้าโรงแบบ original
โอ้ช่วงช่วงแรกๆ
เพราะว่าฉันจะมาพูดถึงหนังไทยในช่วงนี้กันหน่อย
เอาจริงนี่ก็แบบไม่ได้ดูหนังไทยนานมากแล้วนึกออกไหมแต่ช่วงนี้เป็นกระแสเลย
เข้าใจ ถูกต้อง
บุพเพไง
ข้าฝันเห็นน้องเกสรมานานนับสิบปี ฝันเห็นนางแต่เพียงผู้เดียว
เบาได้เบาเจ้าค่ะแม่นาย
เธอสี่ร้อยล้านแล้ว
บุพเพสันนิวาสนี่คือถือว่า fever มาก
fever
เออ
มันเลยทำให้หนังไทยกลับมาแบบคึกคักอีกแล้ว
เรามาดูตัวอย่างหนังกันดีกว่า
เออ
ว่าเดือนนี้จะมีหนังอะไรเข้ามาบ้าง
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้รวบรวมมาทั้งหมดนะ
ใช่
แต่ว่าเราก็คัดกันมาแล้ว
ถูกต้อง
แล้วก็มีแบบว่า
หยิบมา
แบบว่าเออแล้วก็ติดติดหนังเทศมาหนึ่งเรื่อง
บางส่วน
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคุณผู้ชม
เริ่มค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยถ้าใครที่ชอบอะไรก็ตามที่มันเป็นอาชญากรรม
อุ๊ย
ชอบอะไรก็ตามที่มันเป็นการเดินเกม
เออ
เรื่องนี้เนี่ยเหมาะเลย
อืม
อาชญาเกม
อ่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแบบว่าอาชญากรที่เป็นมาในรูปแบบของเกมเมอร์อย่างงี้ป่ะ
เออ
เกิดเหตุการณ์ใหญ่ในวงการเกมที่มีกลุ่มรับจ้างปั๊มแรงทำให้วงการเกมต้องสั่นสะเทือนถึงกับมีการแบนไอดีนับแสน
กันตนา
ถ้ามีคนจ้างมึงปั๊มแรง
โอ้พี่กิต
มึงทำปะ
เอาดิพี่แค่เล่นเกมแล้วยังได้ตังค์อีกโคตรคุ้มอ่ะ
กูขอดูก่อนมึงเก่งจริงหรือเปล่าปั๊มแรงแม่งผิดนะเว้ยกฎหมายหรือว่าผิดกฎเกมไหมพี่
แต่ละท่าน
มันไม่ดีไม่ใช่ต้องให้คำตอบกูวันนี้ก็ได้ กลับไปคิดด้วยปั๊มแรงนี่ต้องทำไงพี่
รีบฟาร์มรีบฆ่าคนมาเอาแต้มคิวก็ใช่ปะ
ถ้ามึงรู้ว่าตอนไหนไม่ชนะให้รีบเริ่มตั้งใหม่ทันทีเลย โดยปกติลูกค้าของเราคือคนที่อยากได้แรงสูงๆแม่งจะติดต่อเข้ามาในเพจแล้วเว้ย เรามีสี่คนเล่นเดือนหนึ่งได้คนละห้าหมื่นถูกไหมมึงคิดดูถ้าเกิดเรามีห้าสิบคนไงได้เดือนเท่าไหร่
ถ้าเราส่งงานลูกค้าจนครบหมดแล้วเราจะหาลูกค้าจากไหนเพิ่ม
สิ่งที่เขาได้จากเราอ่ะมันไม่ใช่แค่แรงแต่มันคือการที่ทำให้เขาได้สัมผัสตำแหน่งที่มันสูงกว่าจุดที่เขาควรจะอยู่แล้วคนเราพอมันได้ขึ้นที่สูงเมื่อไหร่ไม่มีใครอยากลงต่ำหรอก
เอาแรงคอนภายในสี่วันไหวปะ
ถ้ามันจ่ายสองเท่าไหวแล้วก็เลย
พี่มียังทำไม่ทันเลยพี่
มันต้องเสร็จถ้ามึงไม่จ่ายมึงรู้ใช่ปะว่ามันจะเป็นไง
มึงจ้างได้กูก็จ้างได้ว่ะ
อ๋อ
The Up
The Up Rank
อาชญาเกมเป็นไง เรื่องแรกเปิดมา
ก็ดูแบบ dark ได้ใจเลย
เออ
ที่อยากดูอีกอย่างหนึ่งก็คือ casting
ใช่
casting ไม่ว่าจะเป็นคุณกิตติมันดา
เออ
เนาะคุณเอมภูมิพัฒน์เนาะแล้วก็คุณแจ็คกิติศักดิ์
เออ เออ
ทั้งสามคนนี้คือแบบว่าโดดเด่นอะ
มันเขาเป็นคนที่มี character
ใช่ character ดีมากโคตรเท่
แล้ว mood and tone เฮงรู้สึกมันน่าน่าติดตามอะด้วยด้วยความที่เป็นสีภาพแบบนี้
อืม
เออ
เรื่องราวแบบนี้ location แบบนี้ะไรเงี้ย
เอาจริงแน่นอนอ่ะเข้าใจปะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากเรื่องนี้ไปด้วย
อาชญาเกม
ไปดูนะ
เป็นอีกเรื่องที่น่าสนใจ
ใช่
อ่ะนั่นก็คือเรื่องแรกผ่านไปแล้วอาชญาเกม
อ่าฮะ
เรื่องที่สองเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ณโอกาสต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับขวัญใจ
เออบังไฟฟิล์ม
เออ
สายันสัญญา
เออ
ว้าวตำนาน
เราต้องได้ดูหนังพี่หม่ำทุกปีนะ เอาจริง
จริง ปีละหลายเรื่องด้วย
ใช่
เชื่อเลยว่าของจริง
เพลงต่างยุคคนต่างวัย
บ่เคยเห็นนางเอกบ่
เออ
เคย แต่บ่เคยเห็นนางเอกเรื่องใดงามส่ำเรื่องนี้
เป็นเช่นไรคือห้ามไม่ฟัง
Have a long life, happy, healthy.
เออ
See you again. เอาวะเพื่อนตับหมากับตับหมา
Love เลยร้อยเอ็ด
เป็นหยังคือบ่รับโทรศัพท์
บ่อยากรับ
คิดหลายคิดหลายคิดหลาย
อุ้ยอุ้ยแล้วแดง
ตบดังเลยอ่ะ
ซึ่งเรารู้สึกว่ามันน่าจะให้ feel อบอุ่นพอสมควรเลยอะไรเงี้ย
เราแบบพอมีเพลงมาด้วยอย่างเงี้ย ฉันว่ามันน่าจะเป็น feel แบบทั้งแบบว่าอินกับเรื่องแล้วก็อินกับเพลงด้วย เพราะว่า
เข้าใจ
มันก็คงเป็นเพลงในใจของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้วที่แบบ
เรียงร้อยเรื่องราวด้วยบทเพลง
เออ และนี่ก็คือสองเรื่องที่น่าดูมากในเดือนกันยายน
สองรสชาติเลย
เป็นสองเรื่องสองสไตล์สองแนวเลยที่แบบว่าแตกต่างกัน
โอ้แตกต่างกันเลย
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชม
ยังไง
คือเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องอยากดูแน่ๆฉันบอกเลย เพราะตัวฉันเองเนี่ยคือ เห็นปุ๊บคือ
รอ
ใช่เลย
โอ้นักแสดงเยอะ
ใช่เลยเรื่องเนี้ย
แต่แบบแป๊บนึงได้ไหม
ฮะ
ขอเบรกแป๊บนึงได้ปะ
ทำไมอ่ะ
หิวยังไม่กินข้าวเย็นถ่ายยาวมาก
งงมาก
หิวมาก
มึงเอาจริงป่ะ
อืม
หิวเหมือนกัน
เออ
เอา
ขอเบรก
หิวสองคนแล้วนะ
อืม
ต้องเบรกแล้วไหม
เอาแล้วคอนเทนต์คอนเทนต์กูก็คือเบรกได้เลย
แต่
เบรกได้เลย
แต่แบบฉันอยากกินอะไรที่แบบว่ามันมันไม่ต้องสั่งได้ปะไม่ต้องแบบว่า delivery อะไรเงี้ย
ง่ายๆหรอ
แต่แบบเป็นอะไรที่มันมีติดบ้านอะไรเงี้ยได้ไหมบ้านเรามีอะไรกินไหม
อ่า เข้าใจ
จำได้ว่ามีอันนี้ติดบ้านไว้
อะไร
นี่
เฮ้ย ไปไหน
มึงและอีเห็นเขาจะพก item นะ เข้าใจปะ
ไทสันเป็นไก่ปรุงสุกแช่แข็งพร้อมทาน ที่มีทั้งทอดและย่าง เมนูหลากหลายมากมาย เก็บก็ง่าย แค่เอาใส่ช่อง freeze แนะนำสามเมนูที่ต้องมีติดบ้านไว้เลย เวลาดูซีรีส์ดูหนังที่เราชอบมาก ไก่กรอบไม่มีกระดูก ไก่คาราเกะสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็ไก่ย่างเนื้อนุ่ม วิธีทำก็แสนง่าย แค่เอาใส่หม้อทอดกับไมโครเวฟเอง ไม่ต้องรอละลายด้วยนะ ไก่ไทสันทำง่ายสุดๆ สะดวกรวดเร็ว อร่อยได้ทันใจ
นี่
โอ้ยมีสามแบบเหรอ
หอมมาก
เฮง
นี่แจกอาวุธก่อนเลย
แจกอาวุธแจกอาวุธ
มามามาเออฉันขอก่อนเลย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 ให้กินเลยนะ
เราชอบแย่งกันเนาะ
อืมแล้วเขากรอบมากอ่ะ
อืม
โอ้
ฉันเซอร์ไพรส์ตรงที่ไม่ต้องใส่ซอสก็คืออร่อยเลย
อร่อยเลยเฮ้ยอร่อย
คือเล่นกินแบบไม่ต้องแบบว่าใส่ซอสอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ เพราะว่าไทสันน่ะเขามีเทคโนโลยีเคลือบแบบ สาม ชั้นนะเขาเรียกว่าเคลือบกรอบ สาม ชั้น
ใช่
เออแถมอร่อยมากอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาหมักจนรสชาติเนี่ย มันเข้าเนื้อฉ่ำสุดๆ ฟินสุดๆนะบอกเลยนะคุณผู้ชม แค่มีไทสันติดบ้านไว้นะ รับรองอร่อยในทุก moment แน่นอน
เนี่ย
จริงๆ
มันเข้าเนื้อ
จริง มันทำง่ายจริงๆพีค
ไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือบ้านก็สามารถทำกินได้แบบง่ายๆอืม
เวลาแบบดึกดึกๆดูซีรีส์ดูอะไรอย่างเงี้ย อุ่นกินจบเลย อุ่นด้วยไมโครเวฟเอ่ยหม้ออบลมร้อนเอ่ยอะไรเอ่ยกินได้แล้ว เออ ไม่มีใครคุยกันด้วยละไม่มีใครคุยกันหรอก
เฮ้ยอร่อยจริงนะ ต้องให้นะคุณผู้ชมแล้วชิ้นใหญ่มากเลยนะเอออ่ะต้องยอมนะ รอบเนี้ยยังเขา เอ็ม วี พี จริงๆนะ เออให้จริงอ่ะอร่อยมากแล้วอร่อยจริงอยู่ท้องเวอร์
ทุกคนจิ้มไม่หยุดเลยตอนนี้
ใช่ ฉันสบายใจแล้ว เอาเป็นว่าทุกคนค่ะเรามาแบบว่า รีแอค ไปด้วย กินเอาที่ยังเหลือเนี่ย กินไก่ที่ยังเหลือเนี่ยไปด้วยดีไหม
ได้
เพราะว่าเราก็แบบเป็นกันเองอยู่แล้วปะ
ได้
เออ
เออ
เรื่องที่สามเรื่องอะไร
เรื่องที่สามบอกเลย เหมาะกับพี่เจมส์มาก อยากจะให้เติ้ล present
เออยังไง
เพราะมันเหมาะกับพี่เจมส์ไงก็เลยต้องให้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ ไหนลองว่าไปสิเติ้ล
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนตอนเนี้ยเคี้ยวตุ้ยไม่ไหวแล้วนะเราอะอร่อยอะสิ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รอคอยมาก ด้วยความที่ดูจาก casting แต่ละคนเนี่ย
อืม
เรียกได้ว่ายกมาทั้งวงการบันเทิง
อยู่แล้ว
แล้วยกมาตัวแม่ทั้งนั้นเลย
ใช่
ฉันขอพูดชื่อแค่สองคนก่อน
อ่ะ
เป็นครั้งแรกที่สองคนนี้ได้เจอกัน
อืม
แพนเค้กเขมนิจกับแต้ว
ณัฐพร
กับพี่แต้วณฐพร
อืม
เรา
เค้กกับแต้ว
ต้องมาสู้กันนะ อยู่คนละฝั่งนะ
หรอ
ใช่
โอ้โหแกมาเกี่ยวตุ้ยเลย
คือคือไม่หยุดกินเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอกินไปเลย เดี๋ยวขอเปิดดู
มา
นะ
มายาพิศวงค่ะ
Six Characters
เออ
พระเอกมาถึงแล้วครับคาดว่าอีกห้านาทีก็ถ่ายได้แล้วครับ
ดีละ จะได้ถ่ายสักที
มันฟิล์มอยู่แล้ว
ว้าว
ฉากแรกพระเอกจะนั่งอยู่ที่โซฟา พ่อแม่พี่สาวและน้องชายจะยืนคุยกันอยู่ที่มุมนั้น เมื่อถึงคิวไฟดับและมีเสียงฟ้าผ่ามาอย่างแรง
เออเอมิจาส
สวัสดีครับ
พวกคุณมาที่นี่ทำไม
พวกเรามาที่นี่เพื่อตามหานักประพันธ์
ถ้างั้นคุณกับเพื่อนคุณก็เกิดเป็นตัวละครจริงๆเหรอครับ
พวกเราคือตัวละครหกตัว ที่น่าสนใจที่สุด แต่ถูกเขาทอดทิ้ง
ออกไปได้แล้วผมไม่มีเวลามาพูดเรื่องไร้สาระกับพวกคุณ
ชีวิตมันก็ไร้สาระอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคุณ
ชอบคำคนเมื่อกี้มาก
นี่พวกคุณเพิ่งออกจากโรงพยาบาลบ้าใช่ไหมเนี่ยฮะ
พวกเราดูเหมือนคนวิกลจริตนักเลยครับ
ไม่เหมือนก็เกือบเหมือนละคุณ
เขากำลังเริ่มบรรยายถึงเรื่องปีศาจที่ชอบทดลอง
เราก็ควรที่จะหลอกคนดูว่านางเอกที่สวยงามเลอเลิศคนนี้จะกลายเป็นปีศาจ
ผู้กำกับค่ะเขาต่างหากค่ะ ที่เป็นคนทำให้ดิฉันมีชู้
อุ้ยแรงมากเอ
อนางเอกเรื่องนี้เป็นผู้หญิงขายตัว
นี่น่านักประพันธ์ที่สร้างเราขึ้นมาถึงได้โดนตายไปเฉยๆเขาคงไม่อยากให้เราทั้งหกคนกลายเป็นใครก็ไม่รู้ในภาพยนตร์
ดิฉันก็เต็มไปด้วยอารมณ์รุนแรง
นวนิยายน้ำเน่า
แล้วว่ายายอะไรกัน
เมโลดราม่า
นี่มันชีวิตนี่มันอารมณ์ของมนุษย์ พวกเราเนี่ยมีชีวิตจิตใจ เหมือนคนจริงๆไงครับ
ถ้าคุณไม่เล่าความจริงมาทั้งหมดเรื่องมันจะจบได้ไง
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอจะมาแสดงเป็นดิฉัน คุณจะมาเป็นดิฉันได้ยังไงกัน
คุณไม่ต้องมีหน้ามาสอนดิฉันเรื่องการแสดงหรอกค่ะ
คุณจะต้องมีหน้ามาสอนฉันเรื่องการแสดงเหรอคะ
ในเมื่อชีวิตฉันมันสารเลวก็ขอให้มันสารเลวให้ถึงที่สุดนะสิ
ขนลุกนะ
การปะทะกันของแบบตัวพ่อตัวแม่ในวงการอ่ะเข้าใจปะ
นึกออกไหมว่ามีแค่หม่อมจริงๆที่รวมนักแสดงได้
แบบนี้
แบบนี้แล้วเล่นบทแบบนี้
ใช่
นึกออกไหม
มันคือความโอลหม่านของแบบจิตใจมนุษย์
มันนางผู้หญิงคนนี้เหรอคะที่จะมาเล่นเป็นดิฉัน
คุณจะมาเป็นดิฉันได้ยังไงกัน
คุณไม่ต้องมีหน้ามาสอนดิฉันเรื่องการแสดงหรอกค่ะ
คุณไม่ต้องมีหน้ามาสอนดิฉัน
เรื่องการแสดงหรอกค่ะให้มันสารเลวสุดๆไปเลย
เธอเล่นได้เธอเล่นได้เลย
เธอเหมือนแพนเค้กนะ
เออ
ถึงแม้ว่าชีวิตของฉันจะสารเลวอะแต่ฉันก็มีไก่อร่อยแบบไทสันกิน
โอ้โห
กล่าวว่าลูกค้ารักมึงคนเดียวเลย
เรื่องต่อไปเลยไหม
เรื่องต่อไปเลย
เป็นเรื่องของน้องๆจากรายการ The Brother
อ่า
และเป็นเรื่องของน้องๆจากวง Proxy เพราะว่านี่คือภาพยนตร์เรื่อง My Temple น้องพี่ดนตรีเพื่อน
สตูดิโอข้าม
กูเป็นเพราะอุตส่าห์โกหกพี่ติ๊กพามามึงเทง่ายไม่ใช่ถ้ากูต้องโกหกอ่ะกูก็ต้องโกหกเรื่อยๆอ่ะดิ
เรื่องไหนจริงเรื่องไหนหลอกพวกพี่ดูออกกันหมดนะครับระวังนะอย่าเฟกนะ
เอาแจ็คอีกแล้ว
ทุกการแข่งขันมีเรื่องราว
เล่าเรื่องของเราแทนเรื่องของเราคืออะไรวะโอ้ยปะ
เฮ้ย
เจอมันหนักวะ
โดนตัดทุนไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมหนักพอปะ
ถ้ามึงไม่คู่เล่นโฟร์แฮนด์กูก็อาจจะพอได้คู่กับมึงได้นะ
เนี่ย
เชียงใหม่เหรอ
คือท่าที่ถูกต้อง ขอมือหน่อยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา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 
กูมีความฝันที่กูอยากจะเล่นในคอนเสิร์ตที่มีคนดูเยอะๆแบบนี้
มึงคิดว่ากูอยากมารายการขายจิ้นอะไรพวกนี้มากเหรอวะถ้าไม่ใช่เพราะกูอยากให้มึงภูมิใจในตัวกู
ผมว่านี่มันไม่ใช่การประกวดหาคู่จิ้นแล้วแหละนี่มันศึก Ten Fight Ten ชัดๆเลยจริงๆรายการนี้ต้องขอบคุณคู่กูด้วยซ้ำนะไม่งั้นกระแสไม่ดีขนาดนี้หรอกจริงไหม
กูสั่งให้มึงใส่ถุงเนี่ยมึงทำไหมเนี่ยฮะ
ผมขอกระดาษซับหน้านี่มันกระดาษเช็ดตูด
กูเข้าใจนะ
เป็นดาราใหญ่แจ็คเป็นดาราใหญ่
ที่กูมาถามมึงอ่ะคือกูอยากให้มึงทบทวนตัวเองเว้ย
ไม่แข่งแม่งละพอใจมึงยัง
การเติบโต
เสียงสะท้อนในห้องที่ว่างเปล่าตอบคำถามด้วยคำถามทั้งนั้น
เอา
มีแค่เธอคนเดียวแม้ไม่เอ่ยปากมองตากูรู้ความหมายด้วยกัน
ผมเป็นไอคิวแพนที่ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้
สาวรักแห่งสยามมาก
ไม่มีใครอยากจะเห็นเราเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเขาอยากจะให้เราเป็นในแบบที่เขาอยากจะเห็น
ฉันคิดเพลงรักเพลงนี้ให้เธอ
โอ้ยเพลง
เชื่อไหม
พี่ผิดปะเนี่ย
สตูดิโอคำม่วนอย่างเงี้ยแหละ
เสียง
ตึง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 ยี่สิบสองกันยายนอุ้ยมาเป็นคู่เลยนะ
เธอฉันบอกเลยนะ เรื่องนี้จะเข้ามาลดเล่นอยู่ในหัวใจของเราไปอีกนานแสนนาน
ความอบอวลบรรยากาศ
ความอบอวลบรรยากาศแล้วมันต้องอยากทำให้เราอยากไปเชียงใหม่
เรื่องสุดท้ายที่เธอบอกว่าเธอจะแบบว่าเก็บไว้เป็น big surprise
เฮ้ยเอาดีๆ
เรื่องนี้ หนังฟอร์มยักษ์อลังการอภิมหึมามหาโคตระยิ่งใหญ่อวังกาศดวงดาว
ขนาดในจอนี้นะเนี่ย
ใช่ไง
โอ้คิดถึง
นี่ไง
ตัวอะไร
นี่ไงพี่
ตัวอะไรอ่ะ
น้องนกไงน้องนก
ความวิจิตรศิลป์อะ
นี่พีคบอกแล้ว
ถ้าดูแบบโอเอ็กอะ
เป็นไงอ่ะ
ไปดู ไอ
เป็นไงอ่ะพี
โอ้ โอ้ my god
I know one thing.
ว่า
Wherever we go, this family is our fortress.
เอาวิธีแห่งสายน้
เธอรู้ไหมว่าคำเปรยของนักวิจารณ์หนังหลายคนว่าไงรู้ป่ะ
ำอืม
เราจะแยกไม่ได้เลยว่าไหนคือ ซี จี และไหนคือของจริง
อืม
เพราะในเรื่องเขาเล่นกับคนจริงๆ แล้วในเรื่องก็มีการใช้ ซี จี
ซี จี
แล้วเขาบอกว่า ซี จี เรื่องเนี้ย อย่างสมมุติว่าเราดู ซี จี อย่างของของของเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ย ซี จี เนี่ยเขาจะต้องนั่งแต่งทีละเฟรมถูกไหมการถ่ายมันหนึ่งวิเนี่ยบางเรื่องเนี่ยหกสิบเฟรมก็เยอะแล้วนะ
อืม
หนึ่งวินาที สามพัน เฟรม
โว้เข้าใจเลยอ่ะพอพอเธอพูด
แล้วเข้าใจปะต้องนั่งแต่ง
เข้าใจ รายละเอียด
หนึ่งวินาทีนะมึงแล้วคิดดูนี่เรายังไม่รู้เลยนะความยาวหนังกี่ชั่วโมง
ใช่
แล้วหนึ่งวิอ่ะ
ใครที่อยากดูเรื่องไหนก็สามารถติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าพลาดที่จะไปดูในโรงภาพยนตร์เลย
ถูกต้องอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลย
ก็คือไก่ไทสัน
นี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไก่ไทสันของเรานี่เองค่ะเรียกได้ว่าเป็นไก่สามัญประจำบ้านต้องเป็นไก่ต้องยกให้เป็นไก่สามัญประจำบ้านจริงๆใครที่เป็นสายดูซีรีส์ใครที่เป็นสายดูหนังแล้วหิวกระทันหันเหมือนเติ้ลเหมือนพีคแต่ไม่อยากพลาดโมเมนต์เด็ดๆต้องมีติดบ้านไว้เลยมันเลิศจริงๆฝากไว้ด้วยไทยสันเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากลองแบบเราทั้งสามคนที่เราได้ลองไปแล้วดูต้องขอบคุณเฮงนะวันนี้ที่เฮงเอาไก่ไทยสัน
อิ่มอร่อยมาก
ใครที่อยากได้แบบลองลิ้มรสชาติแบบเราทั้งสามคนทั้งสามเมนูบอกได้เลยว่าอร่อยมาก
จริงค่ะ
จริงๆสามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านและห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วแล้วมันมันซองอย่างเงี้ยซองละเท่าไหร่หยิบหยิบเลยได้ไหม
โอ้ยโอ้ยหยิบได้เลยว่ะหยิบมาเลยคือต้องบอกว่าซองเนี้ยมันคือสองร้อยกรัมนะ
สองร้อยกรัมเยอะอยู่นะ
นี่คือหนึ่งซองสองร้อยกรัม
ร้อยกว่าบาทไหม
พีเจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาท
หนึ่งซองสองร้อยกรัมเจ็ดสิบเก้าบาท
เยอะมาก
แล้ววันนี้ที่เรารีวิวไปมีสามเมนูนะยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกอีกเยอะเลย
ของของไทยสันเลยนะ
ของไทยสัน
อ่า
วันนี้หนังที่เรามารีวิวก็ดี
ใช่
ไก่ที่เราได้กินก็
ดี
เหมาะไปหมดทุกอย่าง happy มาก
อยู่แล้ว
ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับไก่ไทยสันแล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ห้าเรื่องที่เรามารีวิวกัน
นะคะ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยหนังหน้าโรงของเรา คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พาทุกคนหวนคิดถึงกันมานั่งทำ reaction ตัวอย่างหนัง แล้วก็ไปดูหนังในโรงภาพยนตร์กันเออช่วงนี้ก็มีหลายเรื่องนะที่น่าดูก็อยากให้ทุกคนติดตามนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ติดตามหนังหน้าโรงได้ในทุกช่องทางค่ะ Facebook Twitter ไอ จี แล้วก็ช่อง YouTube ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย